มาทุกคน เราไปได้หัวพอดมาใหม่นี่จ้ะ ของ PUFFZ นะทุกคน หนึ่งกล่องอ่ะมี 10 หัว แล้วคือหนึ่งกล่องอ่ะคือมีหลายกลิ่นมาก นี่จ้ะ คือมี 10 หัวนะจ๊ะ โคตรเยอะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองสุ่ม คือทุกคนมันมีกลิ่นเยอะมาก มันมีกลิ่นทั้งแบบว่าเป็นกลิ่นเลมอน กลิ่นมิ้นท์ กลิ่นกล้วย กลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นมิกซ์เบอร์รี่ กลิ่นมะม่วง คือมันมีกลิ่นเยอะมากดิ คือในนี้ก็จะมีชื่อบอกเลยว่ามันมีกลิ่นอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยววันนี้จะลองเป็นกลิ่นมิกซ์เบอร์รี่แล้วกัน เพราะนี่ทุกคนกลิ่นมิกซ์เบอร์รี่นะจ๊ะ คือเขาบอกว่าตัวนี้สามารถเสียบได้กับหัวพอดทุกรุ่น เออ คือมันเสียบได้กับทุกรุ่นเลย ก็เดี๋ยวจะมาลองนะจ๊ะ เดี๋ยวแกะก่อน นี่ นี่ แพ็กเกจคือแพ็คมาดีมาก แบบแพ็กเกจ โอ้โห แค่แกะออกแค่เฉยยังไม่ได้ดูดอะ คือยังกลิ่นหอมเลยอะ นี่ทุกคนนะ สามารถเสียบได้กับหัวพอดทุกรุ่นนะจ๊ะ นี่ ปะ สวยมาก เดี๋ยวจะมาลองให้ทุกคนให้ดูนะว่ากลิ่นแล้วกลิ่นมันหอมมันดีแค่ไหน อุ้ยทุกคนกลิ่นดีมาก นี่นะจ๊ะ ของ PUFFZ นะคะทุกคนคือเยอะมาก ใครอยากได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้เนาะ แล้วก็ไปหาซื้อ แล้วก็แบบใครที่เป็นสาย PUFFZ ก็คือต้องห้ามพลาดเลยตัวนี้จ้ะ มีเยอะมากนะคะทุกคน ห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ บาย